มาพบกับแมงมุมดึกดำบรรพ์อายุถึง หนึ่งร้อย ล้านป
โอ้โห
ี
นั่นคือมีสไปเดอร์แมนมาตั้งแต่ช่วงยุคร้อยล้านปีก่อนแล้ว
ใช่ใช่พี่ ว่ามีนะจริง
Oh my god my god จริง ๆ แล้วหนูมองว่าสัตว์เหล่านี้เป็นบรรพบุรุษแหละของสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาในปัจจุบัน
อืม อืม
แต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมคณะนักบรรพชีวินวิทยาชาวจีนและสหรัฐนะฮะเขาได้ไปที่เมียนมาพี่นิกแล้วก็ไปค้นพบนะฮะเป็นก้อนอำพันชิ้นหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในนั้นเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นซากของเจ้าแมงมุมเนี่ยอยู่ในนั้น
ค่ะ อื
ผลปรากฏว่าเขามีการพิสูจน์นะคะอายุเจ้าหินอำพันตัวนี้เนี่ย
ม ค่ะ
มีอายุถึงหนึ่งร้อยล้านปี
โอ้ นึกถึงภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Jurassic Park <laughs> ใช่ๆที่เขาอ่ะพอพอเห็นแค่ซากเอ่อแบบเนี้ยแล้วเขาก็สามารถนำมาวิจัยต่อยอดเพื่อที่จะรู้ที่มาหรือแหล่งชีวิตของเขาเลยอืม
โอ้ตายแล้วดึกดำบรรพ์จริง อืม ค่ะ อ่า ถูกต้อง อ่าแล้วทีนี้เนี่ยจากการเอาไปวิจัยพี่นิกเขาก็เลยได้เห็นว่าเจ้าตัวที่พบเนี้ยนะคะมีความเกี่ยวข้องนะคะเชิงวิวัฒนาการกับแมงมุมที่เรารู้จักในปัจจุบันด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม อืมอืม โว้
เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นญาติโบราณของแมงมุมนะฮะอาศัยอยู่ตามลำต้นกิ่งไม้นะฮะในป่าทึบ
อืม อืม
โดยจะหลบอยู่ในใต้เปลือกไม้หรือในกลุ่มมอสที่เกาะตามโคนต้นไม้โอ้โหรู้ขนาดนั้นเลยนะคะ
ว้า ว ใช่ใช่
อ่าฮะ
คือแยกประเภทไปเลย
และจากภาพนะคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะนอกจากมีขาที่เหมือนแมงมุมแล้วนะพี่นี้
อืม อืมอืม
ยังมีส่วนหางอะที่คล้ายกับแมงป่องอีกด้วย
อ๋อนั่นเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในวงเดียวกันเขาเป็นสัตว์ขาปล้อง
อืม อ่า ใช่แล้ว
อ่า และดรพอนะคะหนึ่งในนักวิจัยเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงวิวัฒนาการและการเป็นอยู่ของเขาว่าจริงๆแล้วแมงมุมเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่แบบรักสงบนะเออแล้วเขาก็อยู่ในป่าลึก
อ่า ใช่ ถูกต้อง
ดังนั้นเป็นไปได้ว่าในการวิวัฒนาการการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีสิ่งอะไรไปรบกวนเขามาก
ใช่ ใช
เขาจึงอยู่ได้อย่างยาวนาน
่ ถูกต้องและนี่คือความสำเร็จของแมงมุมในการขยายพันธุ์คุณผู้ชมเพราะปัจจุบันนี้นะคะแมงมุมเนี่ยมีอยู่มากถึง
อืม ค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน ชนิดเลยนะคะพี่นิก
โอ้โหเยอะมากจริงๆ
เยอะจริงๆบางทีแมงมุมที่บ้านเราเจอไปตั้งแต่กี่สายพันธุ์แล้วพี่นิกสามสี่สายพันธุ์แล้วนะ
อืม ใช่ถูกถูกถูกใช่ใช่
ฉะนั้นนะคะทั่วโลกของเราคุณผู้ชมมีอีกหลากหลายมากมายที่เรายังไม่รู้และนี่คืออีกปรากฏการณ์ของวิทยาศาสตร์ที่เราแบบสุดยอดมากเลยจริงๆ
ค่ะ อืม